สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ
อยู่ทางสายดับ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
เพื่อได้ดับ
เรียบร้อยแล้วแต่
ให้ช่าง
ยังไม่เรียบร้อย
ช่างเบิ่มให้ช่างเบิ่มจัดการไป
เพราะว่าวางระบบยังไม่เรียบร้อยครับ เหลือท่อไอเสียแล้วก็ ID
แล้วใส่แบตแล้วครับ
ท่ออากาศ
เราใส่แบตแล้ว จะรอฟังเสียงแล้วจะเป็นยังไง
เราจะอยู่ด้านบนเลยครับว่ามันคือไหม
หลบดีๆเด้อ
หลบบ่
เอ้าใครมาอีกแล้วอู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีรอบที่5ครับ โอ้บุญรอดดำทีมครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
ไหนวะ
พัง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 
มันคือไปอยู่ปะ
ไปอยู่แล้วมันอันนั้น
แซมไปเอาไอ้ของไม้มาอยู่ในรถกระบะไป
ของไม่ได้กับขัวมันละลายแล้วเนาะ
ผมมันหน่อยแล้ว
เอาแต่ปูเกียวมีปะ
มี
บอมันมีอยู่ของไม้เลยเอามา
ขัวมันน้อย
ของไม่อยู่แต่ไอ้นั่นมันละลาย
ขัวมันละลาย
ใส่ของไม่บันไดมันก็บ่ได้ดอก
พร้อมแล้ว
เอาอย่างใส่สิ
ตะปูตะปูเกียวตะปู
ตะปูอยู่ในกระมังพ่อกับลูกนี่ก็ถือโทรศัพท์เว้ย
เอาเฮีย
ครับผม
มาลุ้นด้วยกัน
ครับผม
ว่ามันจะหมูหรือจ่าครับเอา CBD ปะทะ CBG
ไอ้
เอาผู้กองไปเลย ไม่ต้องเอามูจา
อันนี้ขันหมดแล้วบ่คน
น่าจะครับ น่าจะนะ
โอ้ยเบิด
โอ้ย เอาสตาร์ทแซม
สตาร์ทเลยบ่
จึงเลย ติดบ่ติดก็เดี๋ยวจังว่ากัน
เดี๋ยวดูกัน ว่าจะติดไหม
แบตจะมีไหมล่ะ เอา
เอาเลยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มัน spark
ตัวใดล่ะ
ตัวฟังพี่บ่ฟังเบิ่ม
มัน spark
เออฟังแม่นบ่
อ๋อไอ้นี่อันแรกเนี่ย
แพทย์ยังได้ยินเสียงแพทย์
เออแถวนั้นน่ะ
เอา
เอาไหมดิ
เออเดี๋ยวสายดินเส้นหนึ่งบ่ทันใส่
เดี๋ยว
เดี๋ยวแซมเดี๋ยว
มันเหลือสายดินบ่
ถอดแบตบ่ล่ะ
บ่ถอดหัวดอกสายดินนี่คือ
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้ยเหลือสายดินยังไม่ใส่
ๆใจดินใหญ่เลยบ่
บ่สายดินที่มันออกจากไหนว่าเขามาได้
ยังไม่ได้ใส่สายดิน
อยู่แถวๆนี้แหละครับ
ครับ อยู่กับบุญรอด
นี่บ่
อ้าวเฮีย
เอาอันนั่นแหละนั่นแหละ
อ้าวใกล้จะ
เอาไปใส่เอาไปใส่
แล้วใส่ขั้วแบตเรียบร้อยแล้วเหลือสายดิน
สายดินต่อจากแบตนี่แหละยังมาใส่
เหลือสายดินครับ
มันคือช็อตวะ
เรียบร้อยแล้วใส่หมดแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกัน
ปิดสวิตช์หรือ
แซมปิดสวิตช์ดิ
ลุ้นไปด้วยกัน
ปิดมันกับไฟมันออกคือเก่า
ไฟก็ออกคือเก่าบ่
แม่น
ไฟมันแล่นตลอดเวลาบ่
มันมีแผกแผกแผกอยู่ไหมจักมันมาจากทางใดดอก
มันคือมาได้
คันเอาบ่
ในคู่แบตนั่นนะเหลือแต่สายดินครับ
เพราะว่าปกตินี่เฮาต่อขั้วแบตนี่ไฟบ่มีเด้
บ่มี
อันนี้มันแพรกแพรกเลยเด้
มันช็อตบ่มันช็อตมีควันขึ้นบ่
ควันไหนมึงควันมาจากแบตเมื่อกี้เนี่ย
ควันใส ฮะ
ฮะ
ควันมองไหนบ่มี
ควันจากรถจากหยังอะล่ะ
บ่มีดอกบ่มีดอก
ปอกแป๊กมันคือบ่ตัดว่ะ
ปอกแป๊กมันอยู่ไส
มันมีปอกแป๊กได้ล่ะตัวเนี้ย
มีปอกแป๊กอ่ะ
เออ
คันเอาอ่ะ
เออ
แต่วิ่งจะเป็น
มองไหน
หน้าที่คอยสตาร์ทคนแรกลุ้นกัน
ตัวนี้นะ
ใครช่วย
มันบ่ตัด
ใส่ยังนี่ใส่ยัง
ยัง
ไม่ตัด
แต่ตัวนี้มันตัดมันบ่มีไฟเข้ามาเลย
ต้องไปซ่อมไอ้ปอกแป๊กอีกติ
แม่นแล้วจาน
ฮะ
ถอดออกไปบ่ให้ไอ้นั่นไม่เช็ค
ให้สร้างไฟมาเบิ่ง อยู่นี่เลย เดี๋ยวมันได้อยู่บ่เป็นหยังนี่แหละสาเหตุที่ไฟเราจอดนานมันหมดอ่ะ
มันรั่วออกเนาะ
อ๋อ
ครับไอ้แต่ก่อนที่เราจอดนานแล้วมันหมดอ่ะ
ไฟมันตรงกาวอยู่ตลอดเวลา
มัน มันเป็นโดนแล้ว โอ้ บุญรอดดำทีมนี่มาได้จังหวะพอดีครับ
ผมนั่งยานเนี่ย
เลอ
นั่งดูว่าโอ้
นั่งยานอวกาศนะ
เฮียสูบซ่าวะ
นะ
สูบซ่าวะ
ไม่ได้สูบ
ไอ้เหี้ยว่าได้เฮ็ดงานบ่
เพราะนั่งยาน
ทำครับ
อืม
อ๋อ
ฮะ
เห็นแกนั่งยานนะว่าแต่เพิ่นสูบซ่านะ
บ่ สมมติสูบซ่าสูบไอ
สูบไอ้
เลยใช่ไหม
พร้อมละ เอาเลย
เอาเด้อผู้นี้ละพอ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เตรียมดึงสายดับน้ำ
เตรียมตัว
โอ้ยควันดำใครว่าควันขาว โอ้เสียงนิ่มครับ
เสียงเทอร์โบ ดูเสียงเทอร์โบ
มีเสียงเทอร์โบด้วย นี่เลยครับ
อ้าว
ขอแสดงความดีใจกับ
ติดแล้วครับ
นิ่มล้อเหล็กครับ
แก้วพี่น้องแก้วเบิ่งน้ำแนววนบ่
โอเค น้ำวนครับ
เติมอีกหน่อย
น้ำวนน้ำวน
โอ้
น้ำวนครับเครื่องนิ่มเลยครับ
เอา โอ้เสียงเทอร์โบไหม ฟิวฟิวเลย
ก็ ใครที่สนใจจะซ่อมก็ไปหาพี่นิ่มได้ เฮ้ยมาเอายกน้ำให้พี่นิ่มหน่อยดิ
น้ำใส่น้ำขวดเดียว
แต่ยังไม่ได้รอว่า ความ
เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดหนึ่งครับเพราะว่าเติมเมื่อกี้นี่
น้ำ โอ้เสียงนิ่มนะ
โอ้ ควันดำเลยครับไม่มีควันเลยครับ
ด้วยอ่ะ มันตกที่ควัน
ไหนครับ
ควัน
ไม่มีแล้วเนาะ
ของแท้ของแท้ ไม่มีพุ่งครับ
ถ้ามีควันมันจะ120,000หมดเฮีย
น้ำลงน้ำลง หน่อยยิ้มกัน
ยิ้มได้ครับยิ้มได้
คุ้มค่าที่เสียเวลาเสียเงินครับ
นี่ท่อไอเสียมันยังไม่ได้ขัน
หายเหนื่อยเลยครับหายเหนื่อยครับ คุ้มค่าครับคุ้มค่า เจ้านายสั่งว่า
เสียงอะไรเฮีย
ฮะ
เสียงนิ่มไหม
ครับช่างก็อยู่ข้างบน
โอ้
ไปมา
ยนั่งไกลเลยเนาะวันนี้
ไปก็มาใครคนลืมนะ
ฮะ ตายเลยตายเลยวะ
ถ่ายยัง
ยามออกยาม รอดูยายรอ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
3 วันนะ ยายแบบ
เสียมาเอาพลาสติกเอาพวกนั้นออกแล้วยามไปถือใบพัดนะ
เอ็ง
ไอ้พวกเศษพลาสติกอะ
ก่อนว่า รู้ว่าคิดถึงมากเลย
เอาเศษพลาสติกนะออกนะ
เฮ้ยควันมันออกอ๋อออกตรงนั้นบอก
ไหน
พุ่นบอกควัน
มันออกไหน
ลงล่าง
ก็มันยังไม่ได้ขันในท่อไอเสียนี่ไง
อ๋อ
เฮ้ย ใช่ไหม เนี่ยควันมันออกมาจากตรงไหน ท่อไอเสียใช่ไหม
ต้องสู้ออกมาสินะ
ท่อไอเสียมันยังไม่ได้ขัน ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ
ไม่เท่าไหร่
ไอ้นี่บอก
ใช่
น้ำมันเครื่องมันมาไหมล่ะ จะเพิ่มน้ำมันเครื่องมาบ่ล่ะ
มาก
เปิดต้นบ่ หันเครื่องกันป่ะ หันซ้ายหันซ้าย
ฮะ
หันซ้าย
โอ้ย หาย ดู
เครื่อง
ฟัง
มาแล้ว
มาดูครับดูนี้ควันมันมาครับจะมาจากตรงไหน แต่ผมสังเกตแล้วมันมาจาก
โอ้ยนั่นนี่ มันออกจากรูนั่นเลย
ดูไหน
ไหนไอ้พวกนั่นนะ
เนี่ย
นั่นแหละ
มันยังไม่ได้ขันไม่ได้ขันท่อเสียมัน
ตายหมด
มันก็ออกปกตินั่นแหละ เราเลี้ยงปกติ แล้วมันลงไปทางไหนวะ เอาช่างเบิ้มมาเบิ้ง
โอ้ลมแรงมาก เสียงอะไรเทอร์โบป่ะ
นี่
ฮะ ตรงไหนเฮีย
มาจากข้างใต้นี่
เหรอ เกณฑ์รั่วเปล่า
มาจากข้างใต้เลย นั่นแหละแถวนั้นแหละนั่นแหละ
อย่าบอกว่าไม่มีประเก็นนะ
ลองปิดตรงนั้นมาดู เอาผ้าปิดตรงนั้นไปดู
พากับไม้แล้วเนาะ ห้อนเนาะ อ่ะโอเคครับ
เนี่ยมันออกตรงนั้นเลย มีคนต้องดูตรงนี้
นี่ครับฟังเสียงเครื่อง
รออะไร เนี่ยรอ
ออกทางเสียนี่ละ
ฮะ
ลองตัดตรงนี้
มันเป็นยังไงล่ะ ออกถอยเสียนะ
เออ ออกเข้ามาท่านเห็นดีเลยล่ะ
แซมเร่งมือหน่อยแซม ไม่ต้องเร่งแห้งเด้อค่อยๆเร่งนะ
เบาเด้อ เร่งเครื่อง อ๋อ
ได้ปะ เครื่องมันได้ปะ ฟังเสียงมันคอยเสียมาท่านได้ออกมันฟังบ่หูเนาะ เร่งอีกบ้างเร่งอีกบ้าง เร่งอีกหน่อยนึงอีก
เราลองเครื่อง
รั่วตรงนั้นใช่ไหม ขอโทษไอเสีย โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองระบบก่อน สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ